ท้องแล้วจักเดือน
ท้องได้เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนแล้ว
ครับ
เปิดจักบาทพ่อ
เปิด เจ็ดสิบเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทพ่อเปิดจักบาท
เปิดไว้หกสิบเก้าครับ
หกหมื่นเก้าพันบาทราคาประกันทองอยู่บ่
ประกันท้องครับแม่ลูกกับประกันท้องคือกันครับ
ผู้ใดหางัว ฮะแม่ประกันทองพร้อมบ่
ท้องได้นี่ครับ
อู้
ท้องสามเดือนกว่าครับ
แม่เพิ่นออก ท้องสามเดือนกว่าแล้ว
แต่ว่าโค้มโต
อ๋อโคมโท
พอว่ามัน
พ่อบามันไว้
ครับ
อืมเปิดจักบาทละโคมเนี่ย
โค้มนี่เปิดเจ็ดสิบเก้าครับ
เปิดจักบาทพ่อตัวเนี่ย
ตอนนี้เปิดสี่สิบเจ็ดครับ
นั่นบ่าวจูนว่าแล้ว <laughs> ไทยกลาง
ครับ แม่นี่แม่นี่ห้าสิบสามครับ
ห้าสิบสามนั่นเมืองที่ละพี่น้องเพิ่นหนากว่า
ครับ ครับ
สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ตอนน้องซื้อกลางการซื้อขายง้อควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮงงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งง่วงงามๆครับทางทำกลางป่าเขาแบบเขาหน้าดำเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
จักไรอยู่นี่ที่ดำเนี่ย
ที่ดำนี่ประมาณหกไร่ครับ
หกไร
ครับ
โอ้ยมีปลาคอน้อยพร้อม
ปลาข้อหน่อยปลาข้อใหญ่ก็มี
<laughs> สวบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บกับพี่น้องมื้อนี้บ่าวจูนอยู่กับพ่อมนเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
พ่อมนนะครับพิกัดบ้านโคกพระ ตำบลนาประแซงบ่ฮะ
ตำบลน้ำแสงครับ
อำเภอปทุมราชวงศา
มาทุ่มมา ครับผม
อ่าจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องมื้อนี้พ่อมนเปิดบอลน้อยๆทางปทุมราชนะครับเป็นออเดอร์ให้พี่น้องเนาะเพราะว่าบอลทางปทุมอ่าปทุมราชเพิ่นมีบอลทุกวันวันศุกร์เนาะ
ทุกวันศุกร์ครับ
ทุกวันศุกร์นะครับบอลน้อยๆมื้อนี้มีแต่งามๆพี่น้อง ท้อง
เปิดวันเสาร์มื้อนี้
เอ่อมื้อนี้วันเสาร์ <laughs> ท้องทุกโต
ครับ ท้องทุกตัว
บ่โตบ่ท้องคือมีลูกเรียบร้อยแล้ว
ตัวบ ครับ
คลอดแล้วแล้วครับพี่น้อง
ครับ
มีแต่งามๆครับเดี๋ยวบ่าวจูนสิพาพี่พาน้องเบิ่งรายละเอียดก่อนอื่นครับฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องแม่ใหญ่เนี่ยเพิ่นก็สิไปกินตะเขาเพิ่นเห็นเขาเขียว <laughs> ไม่ได้สิไปนะครับเอาตัวแรกเลยพ่อแม่นี่นะครับที่แรกบ่าวจูนเห็นนึกว่าสาวน้อยที่ได้ได้ท้องแล้ว
ครับ
ท้องแล้วจักเดือน
ท้องได้เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนแล้ว
ครับ
เปิดจักบาทพ่อ
เปิด เจ็ดสิบเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
ครับผม
ท้ายสูงร้อยสามสิบห้า
สามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบเนาะเป็นลูกเป็นลูกไซส์ไหน
ครับผม ลูกสายของ ซี่ไหวครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกเนาะ
ครับ ครับครับ
มีใบเพิ่นพร้อม
มีใบพร้อม
อ้าวนี่คือใบเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ใบเกิดเพิ่นเลย
ใบเกิดเพิ่นครับพี่น้องซี
ใบเกิดแม่ครับ
วาย ศูนย์เก้าหกง้อคอดปีหกสามเมษานะครับมีใบมีหลอดพร้อมนะครับลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับพี่น้องโอ้แดงได้พอแห้งครับเลี่ยมโตดีสูงร้อยสามสิบห้าตอนนี้ที่บ่าวจูนบอกก็พอเพิ่นคือท้องแล้ว
ท้องแล้วครับ
ท้องแล้วก็พอได้
ท้องกับ เค เอ หกแปดครับ
เค เอฟ หกแปดใส่พอกาเลตไว้ครับพี่น้องนี่ใบเพิ่นนะครับ
ครับ
มีใบแล้วก็มีหลอดน้ำพี่น้องนี่นะครับผสมไว้ตั้งแต่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมากำหนดข้อสิบเจ็ดธันวานี้ หกเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนเศษๆครับ
เจ็ดเดือนเนาะ
ครับ
เจ็ดเดือนเต็มแล้ว
ครับ
เจ็ดเดือนเกือบเกือบเคิง
ครับ
แม่นบ่เอาตีซิเจ็ดเดือนเคิงครับพี่น้องถามว่าจุนนับบ่ผิดเพราะว่าเดือนนี้มันเดือนกันยาเนาะมันเดือนเก่าแล้วครับพี่น้องก็ถือว่ากลางเดือนเก่าแล้วเนาะบ่แม่นกลางมันปลายแล้วล่ะเนาะ
ครับ ไป <laughs> ไปแล้ว
<laughs> ปลายเดือนเก่า
ไปแล้ว
เจ็ดเดือนเคิงครับพี่น้องเจ็ดหมื่นเก้า แม่นบ่
ครับ
ประกันทอง เค เอฟ หกแปด พอกาเล็ดครับพี่น้องสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้า
ครับผม
เจ็ดหมื่นเก้านะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าประกันทองเจ็ดเดือนเคิง เจ็ดหมื่นเก้า
ครับ
ราคาห้องนะครับเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าอ่าหูเพิ่นสิมีหูเนาะ
ครับ ครับ ครับ
น่าสิเกิดจากแผลลำปี
ลำปีครับ
เป็นลำปีอยู่หูนะครับพ่อ
หายดีแล้ว
พ่อหายก็เลยเป็นหูซื่อๆ
ครับ
นะครับสำหรับแม่นี่ครับพี่น้องแดงองตรงเลยบ่มีหม่องแป้วนะครับพี่น้องอาจจะเห็นว่าแข้งขาเพิ่น เพิ่นเปียกเมื่อกี้กระโดดลงให้หน้าตามตามเพิ่น <laughs> เป็นอันซ่อนน้ำนะครับ แดงองตรงพี่น้องควันยังมองนั่งครับตะนอกตรงกลางขาหนาพอดีนะครับใส่ได้เลยครับแม่นี่งามเลยแหละผู้ใดหางัวที่แบบว่าบ่สูงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บ่ต้องสูงบ่ต้องไงครับร้อยสามสิบห้าบวกลบนี่ งามๆเลย เจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคาประกันทองให้พร้อมโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับแข้งขาคอขางามครับชีดบางดีพี่น้องแล้วก็กระชับพร้อมนม นมซี
นมซีครับ
บ่มีติงเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
บ่มีติงครับขวัญอยู่หม่องนางทับครับพี่น้องโคนหางใหญ่จับสูงเครื่องดำนะครับใส่กระพอกาเล็ดไว้โอ้ขาล่างเทียงทีรีเลยเป็นลูกผสมบามันก็คือบอกง่ายว่าโตเพิ่นเนี่ยเป็น
บ่มีติ่งครับ
เอฟ หนึ่ง เนาะเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับลูกเพิ่นก็จะเป็น เอฟ สอง ครับพี่น้องสายพัฒนานะครับบ่จำเป็นต้องโตใหญ่พี่น้องใส่พอใหญ่ๆเข้าไปเด้ก็ใหญ่คือเก่า
ครับ
<laughs> แม่เพิ่นน่าสิเป็นประมาณว่าไทยกลางเนาะ
ครับ
ไทยกลางครับร้อยอ่าร้อยสี่สิบบวกลบประมาณนั้น
สาม แม่เพิ่น
แม่เพิ่นประมาณนั้นครับและเพิ่นนี่โอ้หนาใหญ่บ่าวจูนเห็นนี่แหละนึกว่างัวหน่อยพี่น้องประมาณสิบห้า
ครับครับครับ
สิบหกเดือนที่ไหนได้งัวประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองเดือนแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่นทองเจ็ดเดือนแล้วครับพี่น้อง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนี่คือตัวที่หนึ่งประกันทองประกันตำหนินะครับประกันบ่ตัวผู้ตัวแม่ในทอง
บ่ประกันครับตัวนี้บ่ประกัน <laughs> เหลียวบ่เห็น <laughs> ครับ
<laughs> เดี๋ยวให้ได้เห็นแต่ว่าเป็นลูกหกแปดแน่นอน
ครับ
นะครับเพราะว่ามีใบมีหลอดครับพี่น้องตำหนิมองเดียวก็คือมีหูเนาะหูเป็นหูโอ้บ่เกี่ยวกับพี่น้องบ่เกี่ยวกับทรงลูกงามเนาะพ่อเนาะ
ครับ บ่เกี่ยว ครับ ครับ
บ่เกี่ยวกับทรงลูกงามนะครับบ่เป็นหยังครับพี่น้องแต่ว่าหน้าตานี่โอ้ได้พอมาหลายนะครับพอ เค เอฟ หกแปดเนาะครับนี่คือตัวที่หนึ่งตัวที่สองมาเบิ่งแม่ใหญ่ไปพี่น้องแม่ถอนหลัก แม่ <laughs> ยางถอนหลักเป็นอย่างนี้พี่น้องเห็นเห็นหญ้านะครับเบิ่งเดี๋ยวหาวพร้อมโอ้ยแม่ใหญ่แม่นี่พอเปิดจักบาท
เปิดไว้หกสิบเก้าครับ
หกหมื่นเก้าพัน บาทราคาประกันทองอยู่บ่
ประกันทองครับ
ประกันทองจักเดือน
ทองแปดเดือนกว่าแล้วครับ
แปดเดือนกว่าใส่พอได้ไป
ครับ ใส่พอ พอยังนอกบ้านคือลืม
เอาใบใบเพิ่นอยู่ใส่
ฮูตันครับฮูตัน โอ้ยเบอร์
โอ้ยใบอยู่หันเอาใบเอาใบ
ใบใบอยู่พี่เพิ่นถือไว้
เอาใบมาก่อนใบมาก่อน
<laughs> ฮูตันครับฮูตัน
จักบาทก่อนราคา หกสิบเก้า
หกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้าเอาเอาสองใบนี้ขึ้นไปพอระวังหลอดเสียนะครับพอหุดตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งครับพี่น้องผสมเมื่อวันที่สามมกราคมที่ผ่านมากับนกคอดสิบสามตุลานี่อ้าว
สำคัญเลย
อีกอาทิตย์กว่าๆตัวนี้
ครับครับ
สองอาทิตย์อีกสองอาทิตย์ครับพี่น้องประมาณสองอาทิตย์แต่ว่าบ่าวจูนเบิ่งแล้วนมคือแบบ มันสีคอดกอง
เต็มที่ <laughs> เต็มที่ตึง
เป็นเป็นตะคอดกองกำหนดเห็น <laughs>
ครับ
เป็นไปได้ได้พี่น้องเพราะว่าตอนนี้นมตึงแล้วพอเนาะ
ครับ
แล้วก็หัวนมเริ่มเริ่มน้อยแล้ว
ครับ
นะครับหัวนมเริ่มน้อยแต่ว่าเต้านมตึงครับพี่น้องท้ายสูงร้อยเท่าใดนี่ ร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบเนาะ
ครับ
โบดเต็มพิกัดครับพี่น้องแดงจนกำเป็นสีมุมบักตาลครับเป็นงัวไทยเป็นไทยไงนะพ่อเนาะ
ไทยไงครับ
ไทยไงครับลูกตัวที่สองแม่นบ่
ลูกตัวที่สองครับ
ตัวที่สองในทอง
ในท้องครับ
ประกันทองก็พอหูตันเก่าเก่าเก่าทับหนึ่งหกหมื่นเก้า
ครับ
โอ้ยราคาเป็นตะอ่อนซ้อนแห้งพี่น้อง ชิดบางแล้วก็กระชับกระชับครับแข้งขาถือว่าดีเลยครับคอขางามแข้งขาสมส่วนนะครับเนาะแดงจนแดงจนกำ อ่าเขาเอิ้นมาสีมุมบักตาลเนาะ
สีมุมหมักตาล
สีมุมบักตาลครับพี่น้องขวัญอยู่หมองนางทับพอดีพอดีเพิ่นเพิ่นแนมเจ้าของเพิ่นแนมเจ้าของเพิ่นย่ำได้สิพาไปกินหญ้า <laughs> โอ้เก่งเด้พี่น้องงัวแม่นี่ถือว่าใหญ่หนาลึกสไตล์ไทยใหญ่เนาะครับเนาะเขางามพร้อมนะครับราคาถูกพร้อมหกสิบเก้า หกสิบเก้าส่งให้จักกิโลนี่ราคานี่
ส่งให้ร้อยกิโลครับ
ร้อยกิโลส่งให้เลย
ฟรีครับส่งฟรีร้อยกิโลครับ
ส่งให้ฟรีเลย โอ้ยมันก็จำ
ทุกตัวครับส่งฟรีร้อยกิโลเบิด
โอ้หกสิบเก้า
ครับ ครับ
ถ้าร้อยกิโลสมมุติว่ากิโลละยี่สิบบาทเนาะค่าส่งเนาะ
ครับ ครับ
ค่างัวก็สิเหลือหก หกกลางๆตัวนี้ <laughs>
ครับ <laughs>
แต่ว่าถ้าอยากได้ถือก็หกสิบเก้ามาเอาเอง
มาเอาเอง
มาเอาเองอยู่หน้าคอกเลย
ครับครับ
นะครับโอ้ใส่ได้ใส่ได้พี่น้องตาดำหน้าดำหูงามนะครับเนาะใส่ได้ครับพี่น้อง โอ้เม็ดบักตาลงามๆเลยใส่กระเพาะหูตันไว้ลูกบ่สิออกมากำอุ้มทุ่มพุ่นบ่สีโอ้งามงามครับไทยใหญ่งามๆเลยครับพี่น้องแข้งขาถือว่าดีนะครับนมนมลงแล้วพี่น้องเบิ่งตีล่ะประกันตอนนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ประกันตำนี้ประกันทองให้ครับพี่น้องขวัญอยู่หม่องนางทับพอดีล้างไปยังพี่น้องล้างเพิ่นเริ่มเพิ่นเริ่มลงลงแล้วเนาะ
ครับ
ล้างก็ลงแล้วเตรียมข้อแล้วครับบ่าวจูนว่ามันสิอาทิตย์หน้านี่บ่บ่เป็นปลายเดือนนี่บ่เพิ่นสิออกให้เฮา
ถึงบ่น้อ
เครื่องเพิ่นก็เริ่มเริ่มเป่งเลยเด้แม่นบ่
<laughs> ครับ
ใส่ได้ใส่ได้แต่ว่ากำหนดคลอดเพิ่นจริงๆคือสิบสามเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ยถ้าผู้ใดมักงัวทองใหญ่ๆพี่น้องสีจัดๆโทรมาเลยครับมักนำบะโทรหาเพิ่นเลยนะครับเนาะโอ้งามงามงามพี่น้องใส่ได้เลยนะครับ งัวอ่ามีมีปานอยู่ส่วนนิดนึงเนาะ
ครับ
มีปานนิดเดียวบ่บ่มีปัญหาดอกพี่น้องลูกแดงแน่นอนนะครับพ่อฮูตันเพิ่นกับลูกแดงอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ใส่ได้ใส่ได้พี่น้องงามนะครับอันยืนแนมหนาบ่เป็นหยังนี่เพิ่นมักถอนหลักเป็นเพิ่นสิไปกินหญ้า <laughs> งัวงัวท้องใหญ่ส่วนมากเพิ่นบ่ค่อยมักแดดเนาะ
ฮ้อนเด้
อืมฮ้อนแล้วก็มักกิน
ครับ
กินเบิดมื้อบ่คิดว่าเจ้าของสิยิงเลยเนาะนะครับหกสิบเก้านี่คือตัวที่สองนะครับประกันทองให้นะครับอ่าพ่อมนมื้อนี้มีแต่ตัวประกันทอง
ครับ
ตัวใดบ่ประกันก็คือมีลูกแล้วคือตัวนี้อ้าวแม่ลูกครับพี่น้องบ้านนี้ผู้ใดหางัว
แม่ลูกกับประกันท้องคือกันครับ
ฮะแม่ประกันทองพร้อมบ่
ท้องเนี่ยนี่ครับ
อู้
ท้องสามเดือนกว่าครับ
แม่เพิ่นออก ท้องสามเดือนกว่าแล้ว
แต่ว่าโค้มโต
อ๋อโคมโท
เพราะว่ามัน
พ่อบามันไว้
ครับ
อืมเปิดจักบาทละโคมเนี่ย
โค้มนี่เปิดเจ็ดสิบเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
ราคาห้อง
ครับ
ราคาห้องเจ็ดหมื่นเก้าแม่ลูกพร้อม
ต่อรองได้ครับ แม่ลูกพร้อม
ประกันท้องให้พร้อม
ประกันท้องพร้อม
สามเดือน
ครับ
โอ้เจ็ดหมื่นเก้า โอ้เป็นตอนซ่อนเดี๋ยวแยกบ่แบบนี้พ่อแยกลูกคนบ่
ไปนำกันซะ
ไปนำกันเนาะ
ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าก็บ่ต้องแยกหรอกเนาะ
บ่ต้องแยก มันถูกสุดแหละคันแยกมันแพงขึ้นครับ
<laughs> เป็น เป็นงัว
<laughs>
อ่าไทยกลาง
ครับ
นะครับแม่เพิ่นนี่สูงร้อยเท่าใดนี่
ร้อยสามสิบแปด
หนึ่งร้อยสามสิบแปดเส้นนะครับ
บวกครับ
ขวัญยังมองกลางห่มเนาะ
ครับ
ชิดบางกระชับดีครับโค่นหางกลมเครื่องดำนม สีบ่มีติง
บ่มีติ่งครับ
พ่วงหางย่างคอขากระชับดีพี่น้องไทยกลางงามๆเลยนะครับแดงตรงๆเลยนะครับเนาะ ข้อกับตะหนอกมีสีขาวนิดเดียว
มีสีขาวครับ
อ่ามีสีขาวนิดเดียว
จุด
นะแต่ว่ากระทรงลูกงามนี่คือลูกเพิ่นเป็นลูกซ้ายเด้เลยลูกตัวนี้
ครับ
โค้มตัวคือกันอยู่บ่
โค้ม โค้มโตครับ โค้มโต
โค้มตัวคือกัน
ครับ
อ๋อโค้มตัวคือกัน
ครับ
โอ้ทรงลูกดีพี่น้องแข้งขาถือว่าใส่ได้เลยแม่ลูกสองตัวนี่คือเจ็ดหมื่นเก้า
ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าก็สิตกตัวละ
สามในท้อง
สามหมื่น สามหมื่นกว่าบาท
ครับ
แม่นบ่
ครับ
ตัวนี้ทองบ่คิด
ตัวนี้ท้องบ่ขีด
อ่าแถมให้ <laughs> โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับพี่น้องลูกเป็นลูกตัวเมียเนาะครับเนาะลูกเพิ่นถึงสิบเดือนแล้วบ่พ่อ
<laughs> แถม <laughs> ครับ ประมาณครับ
ประมาณนั้นเฮ็ดเขาพร้อม
ครับ ครับเฮ็ดเขาแล้ว
เฮ็ดเขาให้พร้อมเด้พี่น้อง
ครับ
แข้งขาถือว่าสมส่วนครับเลี่ยมโตดีครับขวัญอยู่หมองนางทับพอดีเพิ่นสิง่อยข้อเงยข้างให้บ่าวจูนเห็นบ่นอนนี่จริงๆเพิ่นเป็นงัวเฉิดงามเด้พี่น้องตะหนอกกระตรงดีนะครับ
ครับ
อ่ายกหัวในลูกยกหัวเนี่ยออกมาบางหันหาวดองดอง <laughs> รถดนออกคอกทีนึงเด้อพ่อเนาะ
<laughs> ครับ
อ่ามักนำโทรหาพ่อมนเลยราคานี่ส่งฟรีให้ร้อยโลพร้อมเด้พี่น้องโอ้เบิ่งที่ล่ะนั่นพี่น้องเลี่ยมโตดีครับงัวสาวน้อยนี่นะครับเนาะ
ครับครับ นอกตั้ง
เจ็ดสิบเก้านะครับนอกตั้งนอกใหญ่พร้อม
ครับ ครับ
นอกใหญ่ก็แม่แล้วเนาะ
นอกตั้งหลังปี
อืมล้างปีนะครับอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ซ้ายบามันนะครับราคาบ่แพง
ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคาห้องส่งฟรีร้อยโล โอ้ยซื้อสองแถมหนึ่ง
ซื้อสองแถมหนึ่ง
สามสามหัวใจ
สามหัวใจ
สามหัวใจเจ็ดหมื่นเก้าครับพี่น้องโอ้ตัวนี้อ่าหัวใจที่สามบ่คิด
ครับ บ่ขีดแถม
บ่คิด <laughs> แถมให้โอ้ยสุดยอดสุดยอดโอ้รูปหล่อเลยยังใจดีเลยพ่อมนนี่คือชุดที่สามนะครับเนาะ
ครับ
ชุดที่สี่บาทพี่น้องมาลุ้นราคากันสองตัวว่าเป็นฝาแฝดสองตัวนี่ กลม
ครับ
ใหญ่หนานะครับ เปิดจักบาทพอตัวเนี่ย
ตอนนี้เปิดสี่สิบเจ็ดครับ
นั่นบ่าวจูนว่าแล้ว <laughs> ไทยกลาง
ครับ ภาคกลาง
ลูกตัวที่สอง
ครับ
ไทยสูงร้อยสามสิบถึงบ่
ร้อยสามสิบสามสิบห้าอยู่เลยครับ
สามสิบห้าบ่
ครับ
โอ้เอาเพิ่นยืนอยู่ลุบเพิ่นยืนอยู่ลุบท้องแล้ว
ครับ ท้องแล้วสามเดือนครับ
ท้องแล้วสามเดือน
ครับ
กับพอไหน
ก็พอไทยบ้านนี่คือ
อ่าโค้มตัวคือกัน
ครับ
นะครับร้อยสามสิบห้าบวกลบเนาะ
ครับ
ส่วนสูงพ่วงหางยาวลากพื้นครับพี่น้องเครื่องดำนะครับโคนหางกลมนมซี
หนุ่มซี
บ่มีติงเนาะ
บ่มีครับบ่มี
ประกันตำนี้ให้
ประกันตำนี้
ประกันประกันทองให้พร้อม
ประกันทองพร้อม
อ่าขวัญอยู่มองนางทับพอดีครับเป็นงัวไทยกลางครับพี่น้องลูกตัวที่สองพอเพิ่นหวานหนาลึกใหญ่
ครับ
ราคาถือพร้อม
ครับ
เป็นตะฟังแห้ง สี่หมื่นเก้าตี
สี่ สี่หมื่นเจ็ดครับ
อ๋อสี่หมื่นเจ็ด
ครับ
ราคาห้อง
ครับ
ส่งฟรีดอลโลคือกัน
คือกันครับ
โอ้ยมาตรฐานพี่น้องโอ้โหสุดยอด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 นะครับโคมโตประกันทองสามเดือน
ครับ
สามเดือนแล้วโอ้งามงามพี่น้องโอ้ผู้ใดหางัวทองนะครับงัวไทยกลางนี่น้อยไปเลี้ยงเนาะ ยี่สิว่าบ่เปลืองเฟืองเลยพี่น้องเบิ่งส่งแล้วไปแต่กินเก่งเติบอยู่นะ <laughs>
กินเก่งกินเก่งกินเก่งงัวแนวนี่กินเก่งอยู่แล้วครับ
หนาเนาะ
ครับ
หนาเนื้อโตดีพี่น้องโอ้หลังท้ายโอ้งามงามงามนะครับตามสไตล์ไทยกลางเลย
เลี้ยงง่าย บ่มีจอย
บ่มีจอยงัวแบบนี้
ครับ
ให้ยังก็กิน
ครับ
อืมอันนั้น
เบิ่งเบิ่งปากไปเป็น
ดี บ่ดีบ่ดีตัดหญ้านั่นมีหญ้าน้ำพี่หมอบมากินบัด
กินเบิด
เออยำเอาเบิดบ่บ่ห่วงเลยว่านั่น
ยำเอาเบิด
มีอันนั้นหยังก็เฮ้อ
ค่ายค่ายแต่ใหม่ยำบ่ได้
<laughs> เออมีน้ำบ่มีน้ำนี่บ่สนใจเลย
ครับ
แม่นั่นนะครับน่าสิเป็นน้อยก็แม่นี่นะครับแม่นั่นสี่สิบเก้าแม่นี่จักบาทบาทเนี่ย
ครับ แม่นี่แม่นี่ห้าสิบสามครับ
ห้าสิบสามนั่นมึงตีละพี่น้องเพิ่นหนากว่า
ครับ ครับ
แล้วก็
ท้องห้าเดือนพร้อม
ท้องห้าเดือนพร้อมนะครับท้องใหญ่กว่าครับพี่น้องแต่ว่าทรงคล้ายๆกัน
ครับ ต้องคล้ายๆกัน
ว่าแม่นเอื้อยเอื้อยน้องเนาะ
คือเอื้อยน้อง
คือเอื้อยน้องเป็นงัวฟ้าแฝดเลยพี่น้องแต่ว่า นมมันก็ลงคักแต่ท้องห้าเดือนเว้ย เต่าอำตามเลยครับพี่น้อง
แต่ว่ามีมีติงน้อยหนึ่งนะครับอยู่
มีมี
ซ้ำตำเม็ดบักขามนี่
เป็นติงหรือเป็นตุ่ม
เป็นตุ่มเป็นตุ่ม
เป็นตุ่มเนาะ
น้อยๆ
แหมบางทีเราเศร้ากินหญ้าเพราะเขาจับคือเศร้ากินเพื่อมีแห้งนะครับขอนยมองนั่งทับนะครับพี่น้องงัวตัวนี้เครื่องพาเนาะ
ครับ ครับ ครับเป็นเครื่องผ้าครับ
เครื่องแดงพาดำ แม่นบ่
ครับ
อ่าเครื่องแดงพาดำคนหางใหญ่พ่วงหางยาวอ่าจุดพื้น
จุดพื้น
อ่าจรดพื้นพอดีนะครับถ้าบอกเป็นภาษาไทยนะครับข้อขาดีพี่น้องกระชับดีข้อสร้างงามหนังหนา
ครับ
เป็นงัวหนังหนาครับอ้าว ตา เดี๋ยวเด้อให้เพิ่นนั้นมาก่อนตาดำ
ตาดำ
ตาดำดีนะครับใส่ได้พี่น้องใส่ได้ใส่ได้ประกันตรงนี้นะพอเนาะ
ครับ
ประกันตรงนี้แล้วก็ประกันทอง
ครับ
สูงร้อยสามสิบห้าซ้ำๆก็แม่บางหันแหล้วเนาะ
ครับครับ
ประมาณนั้นเลย
สูสีครับ
ราคาห้าสิบสาม
ห้าสิบสามครับ
ห้าสิบสามประกันทองห้าเดือนครับพี่น้องโอ้งามงามงามมื้อนี้พออ่าพอม่นเนาะ
ครับ ครับ
พอม่นจัดให้พี่น้องมีแต่แดงๆครับพี่น้องสุดยอดเลยนะครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับฝ้าวโทรมาหาอีพอเพิ่นเด้อเบอร์โทรเบอร์ยังพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดสองเก้าเจ็ดเก้าสามเก้า
ครับ
ครับ
เซฟแล้วมันสิขึ้นไลน์บ่เบอร์นี่
ขึ้นครับ
ขึ้นเนาะ
ครับ
ขึ้นไลน์อยู่พอมีเฟซบ่
มีไลน์ครับบ่มีเฟซครับ
มีแต่ไลน์เนาะ เฟซบ่มี
ครับ
อืมพยายามเรียนกับลูกกับหลานอยู่
ครับ <laughs>
<laughs> ขึ้นแต่ไลน์ส่งรูปทั้งไลน์เป็นเป็นบ่
เป็นครับ
อ่าซ้ำนั่นก็พอแล้วครับพี่น้องอ่าติดต่อทั้งไลน์ก็ได้นะครับพี่น้องทางไกลนะครับถ้าอยากได้งัวงามๆไปเลี้ยงราคาบ่แพงมื้อนี้เปิดบ่มีถึงบ่มีถึงแสนเอ็กโต
ครับ ครับ
นะครับตัวนี้ประกันทองห้าเดือนนะครับ ห้าหมื่นสาม
ครับ
ห้าหมื่นสามครับลูกตัวที่สองพอเพิ่นว่าโค้มโตไว้นะครับเนาะถ่ายสูงร้อยสามสิบห้านะครับหรือถ้าสิมาเบิ่งตัวจริงก็มาเบิ่งได้นะพ่อเนาะ
ครับ
อยู่ที่บ้านโคกพระตำบลนาประแซงอำเภอ อ่าปทุมราชวงศา
ครับ
จังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องออกออกจากโคกพระมาทั้งไปบันฝางบ่หน้า
ไปบ้านหน้าผางครับ
หน้าผาง
ครับเส้นโคกพระหน้าผาง
แม่นบ่
ครับ
เส้นโคกพระหน้าผางพี่น้อง
อยู่
มาฮอดกับประมาณ
ช่วงกลางๆ
กลางๆประมาณสักสองกิโลบ่เฮ้อออกมากิโลเดียว
กิโล
กิโลนึงแล้วก็มีเสาโทรเลขเป็นเสาโทรเลขบ่เฮ้อ
กิโล
เดี๋ยว
เสาวัดล่มครับเสาเสากังหัน
เสา ฮะ
เขาสิมาเฮ็ดกังหัน
เสา กังหันคือเสาหน่อยเด้อ
มันเป็นวัดล่มครับตัวนี้
อ๋อเป็นเสาวัดลมมือซื่อ
ครับ
นึกว่าเสาโทรศัพท์
ครับ
อยู่ขวามือแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาพี่น้องโทรหาอีพอเพิ่นก่อนเพื่อความสะดวกนะครับ
ครับครับเพื่อความสะดวก
ตัวนี้ห้าหมื่นสามพันประกันทองห้าเดือนตัวนี้ สี่หมื่นเก้าพันท้ายสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบคมโตไว้ประกันทองสามเดือน
ครับ
นะครับเรื่องกินมึงตีเลยพี่น้องนำเอานำเอาบ่สนใจไปสองตัวนี่ว่ามันเกิดน้องกัน
อีกบ่โดนก็แปลนนี่ อีกบ่โดนก็แปลนนี่
จังหน่อยกับแปดพี่น้อง
<laughs> ครับ
ดีต้นบ่ลาวหอดหักนะครับ
<laughs>
แล้วก็แม่ลูกโคมนี่ เจ็ดหมื่นเก้าพันแม่ประกันทองให้พร้อม
ครับ
ประกันทองสามเดือนโคมโตครับพี่น้องลูกสาวนะครับเป็นลูกบามันลูกผสมงามๆคือกันครับแม่เพิ่นก็สิประมาณร้อยสี่สิบบวกลบเนาะ
ครับ
ส่วนลูกก็สี่ร้อยสามสิบห้าแล้ว
สามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้านะครับเป็นลูกโอ้ลูกสาวงามๆประมาณสิบเดือนเนาะลูกเพิ่นเนาะ
ครับประมาณ
ประมาณสิบเดือนครับพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคาประสงค์ส่งให้ร้อยโลพร้อมเลยพี่น้องส่งฟรีนะครับแล้วก็แม่นี่นะครับลูกสาว
ครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับงัวอายุประมาณสามสิบสองเดือนแล้วก็ตอนนี้ประกันทองก็พอ เค เอฟ หกแปดเนาะ
ครับ
เค เอฟ หกแปด เจ็ดหมื่นเก้าพัน
ครับ
บามันลูกผสมงามๆเลยพี่น้องนมบ่มีติงพร้อมนะครับท้ายสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบครับแดงมุ้ยอ่องแป๋วนะครับประกันตำนี้ให้ครับพี่น้องผ่านการเป็นลำปีเรียบร้อยนะครับหูเป็นหูนิดนึงเพราะว่าเป็นตุ่มลำปีนะอยู่ฝั่งนี้ครับพี่น้องนี่แต่ว่างามนะครับแดง
หนา
แดงหนาลึกไงนะครับบามันลูกผสมงามๆเลยแหละพี่น้อง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทประกันทองให้ส่งฟรีร้อยโลสำหรับราคานี้นะครับเนาะแล้วก็แม่ใหญ่ๆอ้าวเขาห่มแล้ว <laughs> นั่นว่าตัวละ <laughs> งัวงัวไก่ขอดเป็นสี่แหละพี่น้องเพิ่นสิบ่ค่อยมักแดดเนาะ มันฮ้อนนะครับนี่แม่ใหญ่ๆหน้าหนานี่ครับพี่น้อง หกหมื่นเก้าพัน
ครับ
ประกันทองก็พอฮุดตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งครับพี่น้องกำหนดขอดคือสิบสาม
แปดเดือน
สิบสามตุลานี่เนาะ
แปดเดือนกว่า
สูงร้อยสี่สิบห้า
ครับ
บวกลบ หกหมื่นเก้าพัน บาทเป็นแต่มีแห้งแต่เว้ยจน จนนั่นโยกบึมบัมบึมบัม <laughs> มันเป็นทุกตัวเลยพี่น้องงัวถ่าอยู่ใกล้เสากับไก่กกใหม่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ถูจักคันบ่คัน <laughs> บ่เป็นตาขั้นกระถูอะนะสไตล์ของงัวนะครับประกันตำหนิให้ประกันทองให้สำหรับแม่นี้ครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทพี่น้องท่านใดสนใจโทรมาหาพ่อมนเด้อครับเด้อ
ครับ
บรรยากาศงามๆนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องนะพ่อเนาะ
ครับผม
อยู่ท่ามกลางอ่าทงไฮทงหน้าหน้าดำพร้อมเด้พี่น้องแถวนี้
มาเบิ่ง มาเบิ่งหน้าคอกได้แฮ่งดีครับ
มาเบิ่งหน้าคอกแห้งดีแต่ว่าเนี้ย
ยินดีต้อนรับ
แนะนำพ่อแนะนำให้เพิ่นโทรมาก่อนนะพ่อเนาะ
ครับๆคันสิมาเบิ่ง
ถ้าสิมาเบิ่งหน้าคอกเพราะว่า
ค หน้าคอกให้โทรมาก่อนนะครับ
โทรมาก่อน
ครับ
หนึ่งคืออ่าพ่อเพิ่นสิบ่ได้ บ่ได้อยู่บ่ได้ไปทางอื่น
บ่ได้ไปทางอื่น
สองคือบางทีงัวขายแล้วพี่น้องมาเสียเที่ยว
ครับ
<laughs> เสียเที่ยวนะครับ บางทีอันผู้ลางคนบอกโอ๊ยบ้านใกล้ๆกันเด้อมันโคกพระอยู่ห่างจากเฮาหาหกโลนึงไปไปไปเบิ่งบ่โทรมางัวขายแล้ว
ครับ
<laughs>
ครับ ครับ ผู้โทรมาเพิ่นจองก่อนก็ขายไปก่อน
เพิ่นจองก่อนเพิ่นโอนก่อนเนาะ
ครับ <chuckles>
นะครับผู้พี่น้องทั้งไกลเพิ่นยานบ่ได้เด้เพิ่นบอกงัวงามราคาถูกนะครับพ่อมนจัดให้พี่ให้น้องมื้อนี้นะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนเขาโฮมก่อนพี่น้อง
ครับ ครับ
<laughs> ฮ้อนคือกันนะครับ
ฮ้อนคือ คืองัว <chuckles>
เออฮ้อนคือกันงัวนะครับว่าแต่งัวบ่ฮ้อน
<chuckles>
<laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจูนต้องขอบคุณพ่อมนเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆนำมื้อนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องถ้าแม่งขั้นหยังกระดอกกระเดียดให้แม่ <laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ